สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเข้าป่ากันนะคะ ป่านี้ก็เป็นป่าของพี่ชายเราเองนะคะ ต้องบอกเป็นที่ของพี่ชายเราเอง เราจะมาตามหาบัวโขดค่ะ หรือเรียกว่าบัวบกป่านะคะ ต้นมันเนี่ยจะเป็นหัวเป็นลักษณะนี้นะคะ เราจะเอาหัวไปปลูกเป็นไม้ประดับกัน เราจะเอาไปเลี้ยงนะคะ ไม่ได้ไปทำอะไรนะคะ ไปเลี้ยงสวยงามนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเราจะไปขุดบัวโขดหรือบัวบกป่ากันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
หาหมาน้อย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ที่ไร่ของพี่ชายนะคะ อันนี้เราเราไม่ได้ไปขุดของที่อื่นนะคะ ของบ้านเราเองนะคะ ก็จะมาขุดนี่ค่ะ ใบบัวบกโขด ไม่ให้มีเขาเรียกอะไรนะ
บัวบกโขด
บัวบกไม่มีใบ บัวโขด นี่ต้นมัน อันนี้ตื่นเต้นนะคะ ต้นแรก เดี๋ยวจะต้องให้พี่ยุทธนะคะ มาสาธิตวิธีการขุด
เนี่ยต้นนั้นอย่าไปเหยียบมันนะเนี่ย
ไปเอาต้นนู้นอีกเหรอ
ไหนเอาต้นไหน
เอาต้นใหญ่ไหมล่ะต้นใหญ่อยู่นู่น
เอาต้นใหญ่เลย เอาต้นใหญ่เลย
ใหญ่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ตื่นเต้นค่ะ เจอต้นแรก อ่า นี่ต้นที่สอง
นี่
โอ้ตัวเองไปดูต้นใหญ่
เก็บใบไปให้แม่
ต้นใหญ่
อืม วิธีการขุดทำยังไงนะคะพี่ยุทธ
ขุดรอบก่อน
รอบๆก่อนเนาะ
ถุงอาจารย์ถุงตะกร้า
เรามีพร้อมนะคะนี่ พร้อมอุปกรณ์
ต้นนี้ก็ใหญ่นี่
อืมหลายต้นอยู่
โอ้
เพาะเม็ดเดี๋ยวจะปลูกไว้ขาย
อันนี้เราเตรียมขายไว้ก่อนนะ <laughs> แต่เริ่มต้นเลย
อืม
มันสิเซาฮิตบ่ล่ะ
ของธรรมชาติ
โอ้แต่ว่าภายภาคหน้ามันก็สินั่นอยู่ดอก
โห นึกดูสิกว่าจะได้อ่ะ ตัวเอง
ของธรรมชาติจริงๆ
บัวโขด
อืม
บัวบกโขด
บัวบกโขดครับ
บัวโขดหรือว่าบัวบกป่า
บัวโขด หรือบัวบกป่า
อืมนี่อย่างเงี้ยอยู่ได้แน่
ไปอยู่กรุงเทพแล้วลูก
อ๋อ เออ ขึ้นมาแล้วโอ้โห
เนี่ยหัวมันอะ
หัวใหญ่จังเลย
หัวอย่างใหญ่เนี่ย
ตัวเองตื่นเต้นอ่ะ
เนี่ยเนี่ยยังใหญ่
เราอยากจะดูสมบูรณ์
เนี่ยยังใหญ่มากเนี่ย
ใหญ่มากแล้วพี่เอาไปงี้ก่อนใช่ป่ะ
อ๋อ
อืม
เอาใส่ถุงหรือใส่ตะกร้าเลย โอ้นี่หัวใหญ่มากเลย ตื่นเต้น ตื่นเต้น
ยิ่งกว่าซาลาเปานี่เนี่ยดูรูปร่างอันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โหตัวเองอ่ะ
ฮะ
ขอให้หัวข้างบนสวยเนาะ
อืมสวยสวยมาก
อ่าเราจะเอาไปงี้ก่อน
อืม
ตื่นเต้นมากเลย นี่หัวแรก <laughs> เดี๋ยวเราต้องเดิ กลับทางนี้ไหม โอเค คือถ้ากลับทางนี้จะเอาหกข้อเอาโขกไว้วางไว้นี่
ไม่ใช่เขารู้แกวเขามาเอาหนีหมดแล้วล่ะ
เข้าป่าหูตาต้องกว้างไกลนะ
นี่หนึ่งต้น
นี่ต้นใหญ่ไหมคะ
ก็ประมาณกลางๆไม่ใหญ่มาก
ถ่ายไว้
นั่นอีกต้นหนึ่ง
อืม
อ๋อ
แสดงว่าทางพี่มี
เอาไปดูที่พี่ดงก่อน
อืม นี่หนึ่งต้น
อืม
เพราะว่าตอน นั่นอีกต้นหนึ่ง นี่
อืม
นี่
อ๋อ อันนี้ก็ใหญ่
ตอนตอนไฟใหม่น่ะมันโล่งๆน่ะมันขึ้นมันแตกแตกขึ้นมาน่ะ
เอาไปใส่ออมออมต่างๆได้
มันเป็นผักอะ มันจะเป็นกลมๆม้วนๆ
อ๋อนี่ไงตัวเองดอก อ๋อ
นี่มันแก่แล้ว
เขากินดอกแล้วเขากินยอดคะ
ยอดครับ
กินยอดกินใบ
อ่อน
อืม คือใบนี้เหรอ
ใช่ แต่มันจะ มันอ่อนๆ มันจะเป็นกลวยๆ
เป็นกลวยๆแล้วก็เอาไปหั่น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 แล้วก็
อ๋อ นี่ไง นี่ไงตัวเอง อ๋อ แต่นี่กำลังออกดอก
ดั้งเดิมเขาใส่ออมอึ่งเมื่อก่อน
อ๋ออืมอืม
เออออมอึ่งออมกบออมเขียดออม ที่ไหนไก่
นี่ไง
อ๋อหัวอยู่นี่เนี่ย
อ๋อ มันต้นเอียงเหรอ
คนเอียงอืม
ไม่เอา
อ๋อ มันน้อยบ่ซะ
ไม่เอา
อืม
ต้นเอียงไม่เอา
ไป
มันสิน้อย ให้มันอยู่ซะ
อืม อืมไป
โอ้ย สิเอาใบไปให้แม่ก่อน
เออเออ
เก็บเอาเก็บไว้นะเอาเอาเลยหอกหักเลยบ่
เอ้า มันก็ขึ้นไหม
แมนดู
ไปปะ
เก็บเอาแตะใบก็ได้ไม่ต้องอะไรแม่แล้วที่เอาสิ
ถ้าเราอยากยอง
ยองก็ได้นะ
ตรงนู้นใหญ่กว่าเหรอ
อืม
เอาเดี๋ยวเอาแต่ใบก็ได้
พี่ยุทธใบเอาไปทำอะไรกินคะ
ขยำแล้วก็ เอาไปคล้ายๆขยำแล้วมันจะเป็นคล้ายๆวุ้นอะแล้วเราเราเอามาปรุงมาลาบมันคล้ายๆลาบเทาลาบอะไรเนี่ย
ใบมัน อืม เยอะ
ใบมันขยำแล้วก็ มันจะได้วุ้น
อืม ต้องใช้เยอะไหมถึงจะเป็นวุ้น
ก็ ถ้ากำมือนึงก็เป็นแล้วครับ
อ๋อ
นี่เราไม่เอาหมด
เลือกเก็บเอาแต่ใบ
ให้มัน รักษาต้นมันไว้ มันจะเป็นขยำแล้วมันจะเป็นวุ้นอ่ะมันจะเป็นพืชที่พิสดารมาก
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เดี๋ยวต้องไปดู เดี๋ยวต้องทำให้ทำให้ให้ชิมหน่อย
เป็นวุ้นแล้วก็เราก็ปรุงเครื่องเหมือนกับเครื่องลาบเครื่อง เครื่องก้อยอย่างเงี้ย
มาลุ้นกันนะคะว่าจะใหญ่ขนาดไหน
หัวมันจะอยู่ไม่ลึกประประมาณสักไม่ถึง ประมาณคืบหนึ่ง
ต้องอ้อมๆมันไว้ก่อน
อ้อมมาก่อน
เอาไปปลูกไว้สวนอยู่บ้านมันสิขึ้นบ่
สี่หัวพอไหม
อ้าวโหใหญ่มากเลย
เอ็นเอ็นหูเขาเจอหัวแล้วตัวเอง อุ้ยสวย
อืม
อย่าเอาออก
ใหญ่มากเลย
เดี๋ยวมันต้องไปโชว์อย่างนี้ไงตัวเองเนี่ยมันต้องไปโชว์ อืมไปอยู่กรุงเทพนะลูกนะ
เลี้ยงเขาให้รอดนะ
เดี๋ยวจะพาไปอยู่กรุงเทพนะ เอาไปเลี้ยงดีๆไปอยู่กรุงเทพกับแม่โอ้ยสวยตัวเอง
เลี้ยงให้รอด
จะเลี้ยงให้รอด
อันนี้ต้นเล็กเนี่ย
ต้นเล็ก
อืม
เดือน
นี่สามหัวแล้ว ภูมิใจภูมิใจไม่ได้ขุดเองหรอกค่ะเขาขุดให้ไม่สามารถ
ขุดไปฝากอาจารย์หัวหนึ่งอาจารย์พิสมัย
นี่ไงน่าจะใหญ่นะใช่ไหม ใหญ่ดีครับ
อืมอืม
แล้วก็ตรงนี้อีกต้นหนึ่งก็ใหญ่พี่ยุทธอันเนี้ย
ตรงนี้ไม่เห็น
ล้ม
เดี๋ยวเอาหัวตรงนี้ด้วยหัวนี้
ล้มไม่เฉยนะ
มาชมมาชม
ตัวนี้ตัวนี้
เขาเล็งหัวนี้ไว้ละเขาเจอต้นนี้ละ ดีนะน้อยไม่ถอยมาเหยียบอันเนี้ย เดี๋ยวจะถอนเผื่อพี่มาให้พี่ยุทธมาขุด
ไอ้ที่เหลือเกิดใหม่นะ
จะมีอะไรเหลือไหม
อืม อืมโอ้ใหญ่นี่ก็ใหญ่
อืม
แสดงว่านี่ใหญ่หมด
ว้าย
โอ้
แล้วแต่เขาแตกต้นใหม่เฉยๆเนาะ
อย่างใหญ่
พี่ยุทธนี่อีก
ตรงนี้มีสองต้น
เขาก็ว่าต้นนี้ใหญ่
อืม
นะ อืม เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะก็คือหัวบัวโขดนะคะ บัวโขดหรือบัวบกป่าเราได้มาเรียบร้อย mission สำเร็จนะคะ ต้องบอก mission สำเร็จ เดี๋ยวเราจะพาน้องเนี่ยไปเที่ยวที่กรุงเทพไปอยู่กรุงเทพกับเรา นะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ